นะครับได้เพื่อนไหมครับมาเรียนที่นี่
ก็ได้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 
เพื่อนดีไหมฮะ
อย่าให้พูดเลยดีกว่า
อย่าให้พูดเลยดีกว่า
ฮะ
<laughs> ดีครับดีพูดเล่น
หรอธุรกิจของเขานี่มัน matching กับเราได้ไหมฮะ
ได้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยทำอย่างพวกโปรแกรมเมอร์แล้วก็มีพวกอีคอมเมิร์ซ
แล้วถ้าเกิดให้เราแบบแอบนินทาเขาเราจะนินทาเลยดีฮะเขามีแอบมอง นักเรียนคนอื่นไหมครับ
เลหญิงเหรอ อันนี้จะเป็นผมมากกว่านะ <laughs> พูดเล่นครับ
ได้เพื่อนบ้างไหมครับคลาสนี้
โหไม่รู้ว่าเพื่อนหรือพี่หรือพ่อครับตอนนี้
เขาเป็นไงฮะตอนเขาเรียนเขาตั้งใจเรียนไหมครับ
ชวนคุยทางทางคลาส
ชวนคุยทางทางคลาส
เขาตั้งใจเรียนนะแต่ว่าแปลกๆครับพี่
ต่อยอดธุรกิจเราได้ไหมคนนี้
อ๋อพี่แซนได้ครับอ๋อพี่แซนแนะนำ connection ดีๆมาให้เยอะแยะเลย
มีอะไรต้องระวังบ้างไหมครับ
ระวังทุกตรงเลยดีกว่าครับ
สองคนนี้ฮะมาจิ้นกันได้ยังไงครับธุรกิจ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าผมไปปรึกษาเขาอ่าเรื่องงานเรื่องงานใช่ครับ
พี่แซนเป็นคนน่ารักครับจริงๆเป็นคนใจดีครับแล้วก็
ครับ
จริงๆถ้าในเรื่องของ
ทำไมต้องเน้นว่าจริงๆฮะ
เนี่ยเขาคือไม่จริงทุย
คอยแนะนำ
อืม
ในเรื่องของ opportunity โอกาสต่างๆเนี่ย
ใช่
ให้กับทางทางทางผมเนี่ยอยู่เสมอเลยครับ
ไม่ จริงๆไม่ใช่หรอกก็คืออยู่กลุ่มเดียวกัน แล้วกูก็แม่งกูจะไปนั่งกับใครดีวะคือพี่เนี่ยทำธุรกิจอันนึงเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ยเกี่ยวกับแอปพลิเคชันก็เลยไปปรึกษาน้องเขา
ครับ
แล้วน้องเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีปรึกษาปัญหาเขาอะไรเงี้ย
พี่แซนทำอะไรลงไปครับ
พี่ก็แบบอื มพี่
แสดงว่า CEOidol ทำให้ได้มาเจอกันใช่ไหมครับ
ใช่ประเด็นก็คือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีธุรกิจก็จะมีความรู้ก็จะมี connection
ครับ
ต่างๆกันคอร์ส CEOidol เนี่ยทำให้มาเจอกันไงคนมาพูดความรู้อันนี้ดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่มันเหนือกว่านั้นคือเฮ้ยมารู้จักกันเนี่ยเนี่ยแล้วมันทำให้สนิทกันอย่างเมื่อกี้นี้ถ่ายรูปกันอยู่เอ้ามีเป่าเค้กเขาให้ความสำคัญ
ครับ อวยพรวันเกิดวันนี้
กับรายละเอียดต่างๆนานาแล้วก็กะระหว่างสัปดาห์เนี่ยก็จะมีเราไปมาล่าสุดนี่ไปคุยกับพี่หมู
ใช่ อ่า พี่หมูบีครับได้ไปล่องเรือด้วยได้ไปไปดูคลับเนาะแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านคริปโตนะครับ
อ่า โอ้โห
เดี๋ยวเรียนจบคลาสนี้เรามีไปเตะฟุตบอลเนาะ
ไป เดี๋ยวนี้เวลาเราทำธุรกิจสมมติเราทำคนเดียวก็ได้แต่ว่า get matter ถ้ามันมีการความร่วมมือระหว่าง connection ระหว่างเพื่อนฝูงกันอ่ามันช่วยเหลือกันอันนี้สำคัญมาก
การที่เราได้มาเจอพวกพี่ๆเนี่ย ซี อี โอ เนี่ยที่เรามาเรียนเนี่ยมันมีหลายอายุช่วงอายุเนาะเรามาแลกเปลี่ยนทัศนคติเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากครับโอเค
ใช่ใช่ พูดถูก
ซีอี
ซีอี
โอ Idol Best Friend
โอ Idol Best Friend